มาดูเดี๋ยวพ่อจะไล่บาร์บี้เข้าบ้าน มันเก่งนะมันฟังรู้เรื่องนะ เจ้าของเขาไม่อยู่แล้ว มันก็น่าจะ งงๆอยู่บาร์บี้ บาร์บี้ บาร์บี้
เว้ย กลับบ้าน
ไปเร็วเข้าบ้านไปเร็ว
กลับบ้าน
โน่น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 น้องไปบ้านโน้นไปเร็ว ไปเร็วเดี๋ยวรถเหยียบไป
ไอ้นั่น
เดี๋ยวพ่อจะบอกมัน บาร์บี้ไปเร็ว ไปละเข้าบ้านไป
รถมาแล้ว
เร็วเดี๋ยวรถเหยียบไป บาร์บี้มึงเข้าบ้านไปเลย ดู มีไล่ ไอ้เบ้ ไปเข้าบ้านเร็ว ไปเร็ว
หมาใหญ่
น้องหยิบกระเทียมมาเม็ดนึงกระเทียม
เอ้ยเจ้าของไม่อยู่แล้วไม่อยู่ เจ้าของใหม่มาวันนี้
มันไล่นี่รถตลอดเลยกลัวรถเหยียบมัน ไปบี้เข้าบ้านแล้วไปแล้วไปโน่นไปโน่นเลย ไปเร็วเร็วเร็ว มาเห่ารถมาเดี๋ยวรถเหยียบขี้แตก ไปแล้ววิ่งดูเข้าไปบ้านแล้ว ไปแล้ว